ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับผมวันนี้มารีวิวร้านอร่อยนะครับผมเรียกว่าบรรยากาศดีโอโถงแล้วก็ เอ่อเหมาะสำหรับครอบครัวและก็พบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับผมร้านนี้สายมูก็ชอบมานะครับผมและก็เรียกว่ายังฮิตติดอยู่ในเทรนเลยนะครับร้านนี้ก็มีทั้งหมดสามสาขานะครับส่วนสาขาวันนี้ก็จะเป็นสาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับผมนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับผม บี สตอรี่ Cafe and Restaurant นะครับผมสายมูสายกินและสายถ่ายรูปนะครับต้องมานะครับนี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับผมอ่าผมก็มาช่วงใกล้ๆเที่ยงนะครับผมแล้วก็ที่จอดรถนะครับเยอะเลยนะครับผม ตั้งอยู่ที่ถนนเลียบด่วนนะครับผมติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมร้านกว้างมากเลยนะครับผมอ่านี่ครับที่จอดรถเยอะนะครับแล้วก็มีรปภนะครับผมคอยดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับเลี้ยวเข้าซอยมานิดเดียวเองนะครับผมเรียกว่าอยู่ติดถนนเลยนะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งจะอยู่ติดถนนนะครับอันนี้คือด้านที่อยู่ในซอยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับแล้วก็เดินเข้าได้ สองถึงสาม ทางเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับนี่คือบรรยากาศด้านในนะครับผมก็จะมีหลายโต๊ะเลยนะครับผมบรรยากาศดีมากครับผมนี่คือบริเวณทางเข้านะครับอ่านี่ครับสวยงามมากครับผมก็ทางร้านก็ตกแต่งนะครับเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเทศกาลอะไรนะครับผมเขาก็จะแต่ง ตามเทศกาลนั้นๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยมากครับเหมาะกับพาครอบครัวมานะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีห้องประชุมด้วยนะครับโทรมาสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่คือถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับด้านนู้นนะครับผมอ่านี่ครับ อ่าเดี๋ยวต้อมจะพาเข้าไปข้างในนะครับเพื่อนๆ อ่าเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครัวซองนะครับผมนี่ครับอ่าครัวซองอัลมอนด์นะครับผมแล้วก็ ขนมปังต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วน ที่ลูกค้ามาเลือกดูได้เลยนะครับแล้วก็สั่งได้ตรงนี้ครับหรือว่าเอาไปฝาก สมาชิกหรือว่าเพื่อนฝูงได้เลยนะครับผมนี่ครับ อ่านี่คือนะครับบรรยากาศนะครับผมน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อน อ่านี่ครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับจริงๆแล้วมีลูกค้าหลายโต๊ะนะครับผมผมก็พยายามถ่ายไม่ให้เห็นลูกค้าท่านอื่นนะครับผมเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตู้เค้กนะครับผมมีหลากหลายอ่าแบบให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าบานาน่านะครับผมอ่าบานาน่าแล้วก็อ่าสตรอเบอรี่นะครับผมอ่ามีหลายหน้าให้เลือกนะครับผมนี่ครับอ่านะครับ มีชีสเค้กด้วยนะครับผม อ่านี่ครับ coconut cake นะครับผมแล้วก็ triple chocolate นะครับผมอันนี้ก็ dark chocolate นะครับผมนี่ครับอืมสั่งได้ที่แคชเชียร์เลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่านี่ครับคือบรรยากาศนะครับ อืมตกแต่งได้ดีมากครับอันนี้ก็คือส่วนของพนักงานนะครับผมห้องน้ำก็จะไปทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ อันนี้ครับประตูที่จะออกไปห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ <laughs> ถ่ายเกือบทุกมุมเลยนะครับพนักงานบอกว่าถ่ายได้เลยค่ะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับอ่าพอแอตตอมเข้ามาก็ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเข้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับบางท่านก็มาเป็นครอบครัวบางท่านก็มาเป็นเอ่อเป็นกลุ่มนะครับเป็นหมู่คณะนะครับผมแล้วก็อนุญาตให้ขึ้นไปถ่ายข้างบนได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือเมนูของทางร้านนะครับผมนี่ครับพนักงานก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับผมน้ำดื่มก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก่อนที่จะสั่งอาหารนะครับ น้ำดื่มเย็นๆนะครับผมนี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับผมที่นี่นะครับ โต๊ะที่ยี่สิบสี่นะครับผม <laughs> ก่อนที่ผมนั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีอีกโต๊ะหนึ่งมาข้างๆนะครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับผมอ่าเรียกว่ามีการจองไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆบางท่านนะครับอ่านี่คือบรรยากาศนะครับผม อ่านี่คือพี่สาวนะครับพี่สาวที่อยู่ด้านในนะครับผมมาขอพรได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกนะครับขอพรได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับขอพรได้แล้วก็อย่าลืมกลับมาเอ่อแก้บนด้วย <laughs> อ่านี่ครับนี่คือผัดไทยนะครับผมสปาเกตตี้ผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะครับผมจานใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีหัวปีมีผักสดให้ด้วยนะครับเครื่องปรุงก็สะอาดสะอ้านนะครับผมเพื่อนๆครับ อ่าจานใหญ่ๆเลยนะครับทานกันนะครับ สองคนหรือหนึ่งคนก็ได้นะครับแล้วก็มี มีกาแฟมีเค้กอาหารคาวหวานอาหารจานหลักอาหารสุดหรูนะครับหลายหลากเมนูนะครับเพื่อนๆอ่าที่นี่มีอาหารเยอะนะครับเพื่อนๆครับ ทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งนะครับผมแล้วก็เครื่องดื่มร้อนเย็นเบเกอรี่นะครับผมถ้าถ้าจะมาในช่วงเทศกาลคนจะเยอะมากครับผมควรที่จะไปช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลนะครับผมแล้วก็เตรียมกล้องมาเก็บภาพสวยๆกันด้วยนะครับผมนี่ครับคือเค้กคาราเมลนะครับเมื่อสักครู่นะครับ เรียกว่าแต่ละเทศกาลก็จะตกแต่งไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมสำหรับทุกเทศกาลนะครับผมนะครับอ่านะครับสวยมากครับโดยเฉพาะสายมูนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผมอันนี้คือเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตเค้กนะครับเพื่อนๆโอ้ยอร่อยมากครับชิ้นนี้นะครับผมเค้กช็อกโกแลตก็เอ่ออร่อยแล้วก็เค้กมะพร้าวก็อร่อยนะครับผมนี่ครับนิ่มนะครับนิ่มแล้วก็หอมนะครับ อ่านี่ครับถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผมมีสตรอเบอรี่หวานฉ่ำเลยครับไม่เปรี้ยวด้วยนะครับสำหรับสตรอเบอรี่นะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ อ่าแล้วก็กาแฟนะครับกาแฟเอ่อผสมมะพร้าวอ่อนนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับมาแล้วครับครัวซองนะครับเพื่อนๆครับครัวซองก็เอ่อเรียกว่าเอ่อเวฟมาร้อนๆเลยนะครับผมแล้วก็มีไส้ด้วยนะครับผม อ่านี่ครับ ครัวซองอัลมอนด์นะครับเมื่อสักครู่นะครับผม อ่านี่ครับอืมชิ้นเบ้อเร่อเลย <laughs> ของโปรดนะครับใครที่ชอบเค้กชอบสตรอเบอรี่นะครับหรือว่าชอบเบเกอรี่ขนมปังอะไรต่างๆนะครับผมมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผมอ่านี่ครับ น่าทานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโกโก้เย็นนะครับผมอ่าโกโก้เย็นแล้วก็ใส่ครีมมาด้วยนะครับ อร่อยครับอร่อยครับเพื่อนๆครับ อ่าแนะนำนะครับมาเที่ยวกันนะครับผมที่ บี Story Cafe นะครับผม ทางร้านก็ตกแต่งสไตล์วินเทจนะครับผมนี่ครับอ่า <laughs> สตรอเบอรี่นะครับลูกเบอร์เลอร์เลยนะครับผมแล้วก็มีความหวานฉ่ำนะครับเพื่อนจิ้มกับช็อกโกแลตนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็เช็คบิลแล้วนะครับเตรียมที่จะออกแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวก็จะไป ไหว้พี่สาวก่อนนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ขอให้พี่เขาไหว้ก่อนแล้วอาต้อมเดี๋ยวอาต้อมจะไหว้ต่อนะครับผม นี่คือบรรยากาศด้านนอกร้านนะครับผมด้านนอกร้านนะครับแล้วก็ใครที่เอ่อเรียกว่าเอ่อได้ผลสำเร็จก็มาแก้บนให้พี่สาวด้วยนะครับผม อันนี้ครับ อยู่ติดถนนนะครับบริเวณนี้นะครับผมแต่ก็อันนี้ก็คือเป็นเขตของทางร้านนะครับผมอ่าเดินเข้าไปใหม่นะครับ <laughs> อ่านี่ครับคือบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับผมโอเคนะครับอ่า ก็แนะนำสถานที่ดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับพอดีมีโอกาสมาทางนี้นะครับผมก็เลยแวะมานะครับผมเปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับผมทุกวันนะครับผมอ่านะครับแต่ส่วนถ้าเป็น ช่วงเทศกาลก็จะปิดดึกนะครับปิดดึกกว่านี้นะครับผมก็ถ้าต้องการมาหลายๆท่านก็ติดต่อกับทางร้านได้เลยครับผมทางเพจของ บี Story Garden Cafe and Restaurant นะครับผมนี่ครับถ่ายรูปเก๋ๆนะครับผม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติคนไทยมากันเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับบรรยากาศดีๆครับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับหรือว่าจะชอบรีวิวอะไรต่างๆมาได้เลยนะครับผม อ่านะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ